ผมอยากทำบริษัทหนังสยองขวัญ นั่นคือ goal goal ของผมที่ตั้งใจมานานแล้ว ผมอยากทำหนังสยองขวัญอย่างเดียว คุยแป๊บหนึ่งก็ เออ ๆ งั้นก็เปิดบริษัทกัน ผมคุ้ยทวีวัฒน์ วันทานะครับผมก็มาดูแลบริษัทเอ่อ thirteen Studio ครับ ผมมีผลงานแจ้งเกิดนะครับ มีขุนกระบี่ผีระบาดนะครับ มีอสุจักร มีอนุบาลเด็กโข่ง มีทองสุก สิบสาม แล้วก็ธี่หยดทั้งสองภาคครับ หลังจากปิดกล้องธี่หยดนะครับ ก็ได้ไปที่พระนครฟิล์ม แล้วมาได้คุยกับเฮียจุ้ย แล้วเฮียจุ้ยก็เขาบอกว่าเขาจะเริ่มยุติบทบาทของพระนครฟิล์มแล้ว เริ่ม เริ่ม เริ่มจะปล่อยวางแล้ว แล้วผมก็เหมือนจะมาทำหนังสยองขวัญอีกเรื่องหนึ่งของเขา ก็คือเรื่องแร้งวัดสะเกศเปรตวัดสุทัศน์ที่ ที่มาคุยกันนะครับ แต่ก็คุยไปคุยมาเฮียแกก็ถามว่า เออ ผมจริงๆแล้วผมอยากทำอะไร ผมบอกผมอยากทำบริษัทหนังสยองขวัญ นั่นคือ goal goal ของผมที่ตั้งใจมานานแล้ว ผมอยากทำ เพราะว่ามันอย่างแซมไรมี่ก็มี อ่า น่าจะ Ghost House Picture นะครับ แล้วตอนนี้ที่มันโด่งดังก็มี Blumhouse ผมรู้สึก เออ ผม ผมอยากจะทำหนังสยองขวัญมานานแล้ว อยากจะเปิดไลน์ที่ ที่เราถนัด เราอยากทำหนังสยองขวัญอย่างเดียว เฮียจุ้ยก็เลย ก็คุยแป๊บหนึ่งก็ เออ ๆ งั้นก็เปิดบริษัทกัน
เฮ้ย
เริ่ม เริ่มอย่างนั้นเลยอะครับ
คำว่าหนังสยองขวัญในที่นี้นี่ช่องว่างของมันกว้างแค่ไหนครับ
มัน worldwide นะครับ มัน มันไปได้หมดเลย มันเป็นความสนุกอีกแบบหนึ่ง เรา เรานึกถึงตอนที่เรา เราเป็นเด็กแล้วเราดูหนังผีอะ เรากลัวนะ แต่มันเป็นความกลัวที่สนุกที่เราอยากจะกลัวมัน ที่เราอยากจะดู โตมาความกลัวเนี้ยมันก็ยังอยู่ เราเลยรู้สึกว่า อ่า หนังสยองขวัญมันเป็นกิจกรรมกลุ่มหมู่คณะที่เราไว้สนุกและเฮฮากับมันที่ต่อสู้กับความกลัวอะไรเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าช่องสยองขวัญมันไปได้ทั่วโลกแล้วมันก็อยู่ อยู่ยืนยาวมานานมากอะครับ
ส่วนไหนของการทำหนังสยองขวัญที่สนุกสุดครับ
หนังสยองขวัญมันเป็นความท้าทายหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะว่า หนึ่ง ไอเดีย ไอเดียต้นเรื่องมันต้องดี สอง Tempo คือ beat ของเรื่องที่เราจะเล่าว่า beat เราอะมันจะประสบความสำเร็จไหม แล้วก็ซีนสยองขวัญที่เราตั้งใจที่จะ service มันก็ต้องมีแบบซีนขายซีนอะไรอย่างเงี้ยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเวลามันถูกตัดต่อแล้วถูกเล่าเป็นเรื่องมัน มันได้อย่างที่ใจคิดไหม เพราะบางทีมันก็ไม่ได้นะครับ บางทีเรารู้สึก โอ้โฮ ทำไมเราพลาดตรงนี้วะ มัน มันเลยเป็นความตื่นเต้นไปหมดเลยอะครับ แล้วก็การเล่าเรื่องที่สนุก แล้วก็ feedback จากผู้ชม
แปลว่าที่ผ่านมาหลาย ๆ ปีเนี่ยพี่คุ้ยนี่มีโปรเจกต์อยู่ในหัวเยอะมาก ๆ เลยใช่ไหม
ก็จริง ๆ แล้วมีเยอะครับ มี มี มีเขียนที่มันบางทีมันก็ เขียนให้กับค่ายนู้นค่ายนี้แล้ว ไอ พี มันก็ติดไปนู่นไปนี่แล้วก็ไม่ได้ทำก็มีทำทำทิ้งทำขว้างก็เยอะอะครับแต่ไอเดียเก่าๆมันก็มาใช้กับยุคปัจจุบันไม่ได้แล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่า Trend หนังผีมันเริ่มเปลี่ยนไปอะครับเพราะสุดท้ายมันคือการขายไอเดียครับเหมือนแม้กระทั่งหนังฮอลลีวูดก็จะเอาความเชื่อแบบ Southeast Asia ไปใส่ในหนังเพราะว่าผีแบบฮอลลีวูดทั่วไปก็ไม่ได้ก็เลยแบบเออๆมันเป็น Trend ไอเดียต่างๆอะ
บ้านมึงก็รวย ทำไมเอาตังค์มาให้กูไม่ได้ ถ้ามึงเอาตังค์มาให้กูไม่ได้ มึงก็แดกน้ำไปแล้วกัน แดกเข้าไป
เรื่อง Attack 13 นะครับความน่าสนใจเราจะเล่าพูดถึงประเด็นบูลลี่ในโรงเรียนนะครับเกี่ยวกับมัธยมผมอะมีความรู้สึกอยากเล่ามุมมองใหม่ของวัยรุ่นที่ไม่อยากจะเล่าแบบอ่าในเรื่องเก่าๆที่แบบปัญหายาเสพติดปัญหา ท้องก่อนแต่งปัญหาสังคมอะไรผมรู้สึกว่าเรื่องของบูลลี่อะมันมันเป็นประเด็นใหม่แล้วมันพูดถึงเรื่องของการที่เด็กต้องเอาตัวรอดในสังคมนี้แล้วก็ต้องมีที่ยืนของตัวเอง Attack มันจะเล่ามุมกลับครับว่า วันหนึ่งคนที่ชอบบูลลี่เรา มันกลายเป็นผี มันจะบูลลี่หนักขนาดไหน
ภายในสามวัน ผีจะตามฆ่าคนที่มันแค้น
เรื่องมันจบไปแล้ว มึงก็ไม่เกิดสักทีสิวะ
มันเลยเป็นเรื่อง Attack ครับ
ผีบูลลี่
ใช่ครับโหดกว่าเดิมครับ บางคนอาจจะอ่าเดาหน้าหนังแหละว่า อ๋อ ในเรื่องเนี่ยมันน่าจะต้องเป็นคนโดนบุลลีและตายและกลายเป็นผีมาแก้แค้นไม่ครับ
อา
ไอ้คนบุลลีเนี่ยแหละเป็นผีมันจะโหดกว่าเดิม
โอ้โฮหนักกว่าเดิม <laughs>
หนักกว่าเดิมครับ โปรเจกต์ของพี่ไมค์นะครับกฤษดาพาราไดซ์เนี่ยเป็นโปรเจกต์ในฝันแกมานานแล้วว่าแกอยากจะทำจริงๆนึกถึงพี่ไมค์นึกถึง character แกได้เลยนะครับวัยรุ่นหนุ่มหน้าตาดีนะครับมีเด็กคนหนึ่งสูญหายในสวนสนุกจนวันหนึ่งพวกเพื่อนๆเนี่ยต้องไปตามหาแล้วก็เจอความสยองบางอย่างจริงๆก็น่าจะโหดมันฮาสไตล์พี่ไมค์อะครับแล้วก็ service แน่สบายใจได้ครับพี่ไมค์เนี่ยเขามี character และมีสไตล์ที่ชัดเจนนะครับเหมือนเหมือนเวลาเราดูหนังเราเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เขาก็จะมีหนึ่ง บาปบุญคุณโทษเขาพูดถึงเรื่องเรื่องของคนอยู่แล้วนะครับเรื่องของมนุษย์เรื่องจิตใจเรื่องอะไรอยู่แล้วแล้วก็น่าจะมีเรื่องของความ comedy และความสยองขวัญซึ่งเขาเขาเสิร์ฟครบแล้วก็คิดว่าพี่ไมค์น่าจะ service แฟนๆได้
อือ พี่ไมค์เสิร์ฟแม่น แม่นตลอดเลย <laughs>
ครับ Scarecrow Movie อะครับมันเป็นไอเดียที่เรารู้สึกว่าปีสองปีเนี่ยน่าจะเป็นปีทองของหนังไทยที่เรามีหนังไทยที่บล็อกบัสเตอร์เยอะมากแล้วอยู่ดีๆหนังที่เป็นบล็อกบัสเตอร์ก็เป็นหนังที่มีคุณภาพด้วยนะครับถ้าจัดก็อยู่ประมาณ A-list ที่สสามารถส่งเมืองนอกได้เรารู้สึกเฮ้ยเรามีซอสอย่างดีเลยอะนานทีเราจะมีหนังอะไรแบบเนี้ยเราเลยรู้สึกว่างั้นเรามาทำ Scarecrow ไหมเรามีสิ่งที่ ไอ พี ที่ดีแล้วก็มามาล้อกันเรื่องย่อมันสั้นๆครับมี หลานที่อยากได้มรดกของอาม่าที่เป็นสวนทุเรียน แต่วันหนึ่งอาม่าดันตายแล้วทำให้ตัวเองต้องไปติดคุก ซึ่งติดคุกเนี่ยเขาก็จะต้องไปผจญกับแก๊งอ่าบ้านแต่ละบ้าน จนสุดท้ายเขาต้องพยายามแหกคุกออกมาเพื่อที่จะไปหาทนาย ซึ่งทนายอ่ะทนายชื่อทนายกวงและไปอยู่ดงขโมด
อันนี้จำยากไหมครับ
ไม่ยากครับ มันมันเป็นพล็อตเรื่องที่วางไว้อะสแครรั่ว
ใครเป็นคนเริ่มครับโปรเจกต์นี้
ที่ผมผมเป็นคนเริ่มครับ เริ่มเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ติดต่อทีมว่ามีทีมนี้สนใจมาวางโครงเรื่อง มีพี่แฉกับน้องป๋อครับที่ที่จะมาทำครับ ซึ่งพี่แฉอย่าลืมว่าเขาตอนที่ผมคิดบอกพี่แฉะเหมาะสุดเพราะว่าเขาเป็นคนที่มุกคมมาก มุกน่าจะแม่นสุด แล้วก็ตอนนี้ก็ไปอยู่ช่วงพัฒนาครับ คิดว่าปีนี้ได้ดู เพราะจริงๆแล้วมันมันต้องปีนี้ครับ เดี๋ยวก่อนที่อ่าหนังแต่ละเรื่องมันจะซาไป First Camping เป็นไอเดียที่อ่าคิดมานานแล้ว แล้วก็ผมอยากทำคือ ณตอนหนึ่งมันมีช่องหนังสยองขวัญแนวหนึ่งที่เกี่ยวกับ Coming of Age เรามีเรื่อง It เรามีเรื่อง Black Phone เราเรามีซีรีส์อ่า Stranger Things เรารู้สึกว่าหนังเด็กมันมีความรู้สึกบางอย่าง เด็กคือเพศที่อ่อนแอ แล้วถ้าเจอผีเป็นยังไง แล้วผีก็เป็นผีที่แบบไม่ใช่ Casper ผีดุเดือดด้วย อะไรที่เป็นจุดศูนย์รวมที่ทุกคนเคยคุ้นกันก็คือการเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี มันเลยเกิดโปรเจกต์ First Camping ขึ้นมา แล้วสิ่งที่เขาเจอก็คือเรื่องผี แล้วก็มิตรภาพ และความสยองขวัญที่ไม่บรรยะบรรยังอะครับผม ผู้กำกับคือพี่จงผมเคยเคยเจอแกในสมัยแบรมยูผมรู้สึกว่าพี่จงเป็นคนที่มีของและมีศักยภาพสูงมาก ด้วยด้วยเวลาเราได้มาเป็นอ่าคนที่มาดูแลเรื่องโปรเจกต์อะครับเราคนที่อยู่วงในเราจะได้เห็นว่าการที่หนังเรื่องหนึ่งจะเกิดขึ้นเนี่ยเขาต้องฝ่าฟันอะไรมาบ้าง มี budget มีเรื่องคิว มีสถานการณ์อะไรต่างๆ แล้วเขาฝ่าฟันจนได้ผลลัพธ์มาแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าโอ้คนเนี้ยเก่งคนเนี้ยมีของ ถ้าเราย้อนกลับมาถ้าเราเจอปัญหาอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะแก้แบบเขาได้ ซึ่งเขาทำได้ แต่ในฐานะคนดูเนี่ยมันมันไม่สนอยู่แล้วกระบวนการนั้นเขาจะสนที่ผลลัพธ์ซึ่งผมจะรู้ทั้งหมดเนี่ยแหละคือคนที่เหมาะสมที่จะมาทำโปรเจกต์เนี้ยครับ สมิงที่เสิงสางเนี่ยมันจริงๆแล้วก็คล้ายๆกับผมได้ feedback มาจากธี่หยดสองว่าคนอยากดูอะไร แล้วในสิ่งที่ผมโยนหินถามทางเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นแล้วมาขมวดรวมกัน พอเวลาเปิดค่ายใหม่เราก็ไม่ควรที่จะเอาเรื่อง ไอ พี ที่มันมีอยู่ค่ายอื่นมาครับก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเราทำเรื่องใหม่ดีกว่าแล้วเรื่องใหม่เนี่ยเราจะเล่าสถานการณ์ในอดีตอะไรที่เป็นประวัติศาสตร์ที่คนสนใจ เราจะเล่าถึงเรื่องการต่อสู้แล้วการไล่ล่าคอมมิวนิสต์ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะอิงประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ เราก็พูดถึงสมิงที่เกิดขึ้นในที่เสิงสางก็ แต่จริง ๆ แล้วด้วยหน้าหนังอะมันจะโหดมันฮานะครับ เรามีพี่ปังมาในคาแรกเตอร์คล้าย ๆ ผู้กององอาจในเจ็ดประจัญบาน
โอ้ย
พี่กันคือลูกอาหลองที่ชอบปิ้งไก่ ก็จะร่วมกระบวนการนี้ด้วยนะครับ มีพี่แฉะมาในลุกคล้าย ๆ เหมือนจ่าประพันธ์ตอนหนุ่ม
อ๋อ
นะครับ แล้วเสริมด้วยพระเอกของเรานะครับ มาริโอ เมาเลอร์
โอ้ย
ที่จะมาร่วมในโปรเจกต์นี้ ที่จะไปคล้าย ๆ เหมือนเป็น mission พิเศษที่จะต้องเข้าไปจัดการอะไรสักอย่างกับคอมมิวนิสต์ แต่สุดท้ายดันเจอสมิงที่โหดร้ายมาก แร้งวัดสะเกษก็คือเป็นโปรเจกต์ต้น ๆ เลยครับ ที่ ที่ผมมาคุยกับเฮีย แล้วก็จริง ๆ แล้วมัน เราจะเล่าถึงในยุค อ่า น่าจะประมาณ รสาม โดยประมาณนะครับ เราจะพูดถึงในอีกประวัติศาสตร์จริง ๆ ว่าโรคห่าที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้คนล้มตายเยอะเนี่ย ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค แต่เกิดจากคำสาป สิ่งที่เราจะต้องแก้สถานการณ์นี้ได้ก็คือเราต้องไปหาอาถรรพ์ทั้งหมดเพื่อที่จะแก้ ถ้าไม่ ไม่แก้ไม่ได้เนี่ย เปรตมันจะออกมาอาละวาดทั้งเมืองนะครับ ก็ ก็ ก็วางลายไว้ให้มันอิงประวัติศาสตร์ให้เยอะที่สุดนะครับ มันจะมีความโกธิกอยู่นิดหนึ่งนะครับ มันก็จะมีความเป็นแฟนตาซี แต่ที่จริงแล้วความ Horror มันต้องนำครับ แล้วเราเล่าเรื่องถึงอาถรรพ์จริง ๆ แล้วเล่า เล่าถึงที่วันหนึ่งคุณจะได้รู้ว่าศาลหลักเมืองครั้งแรกมันไม่ได้อยู่ที่นี่ เราไป research ข้อมูลมาเยอะมาก
อ๋อ
เพื่อที่จะได้ข้อมูลอันเนี้ยครับ แต่ก็ก่อนแล้ง มันจะมีสมิงก่อนครับ สมิงที่เสิงสางแล้วก็มาแล้งวัดสะเกษครับ ก็ อ่า สนุกครับ สนุก แล้วก็มันมีความเป็นจุนจิ อิโต้ด้วยครับ มีความน่ากลัวเพี้ยน ๆเพี้ยน
แบบนะ
ๆใช่ๆ
อ๋อโอเค
ครับ วันนั้นพี่แซคแกติดต่อมาอยากให้ผมมากำกับเกม เขาคงต่อผลต่อยอดมาจากธี่หยด สอง แหละ ก็อยากให้มาช่วยทำบทมากำกับเกม ซึ่งผมบอก เอ๊ะ ผมไม่เคยกำกับเกมนะ แต่กำ การ์ตูนผมเคยกำกับ แต่ผมคิดว่ามันไม่ต่างกัน แล้วก็บอกว่ามันจะคือ Home Sweet Home เลย เพราะว่าแกอยากจะได้ อ่า ภาค สาม ที่ ที่มันเข้มข้นแล้วมันวิธีการเล่นมันเหมือนมีทั้งแก้อาถรรพ์แล้ว gameplay คล้ายๆเกม Last of Us อะฮะ
อ่า
นะครับก็ ก็จะเป็นอย่างนั้น ซึ่งผมก็ได้คุยว่า อา อืม มันก็น่าสนใจ เพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่ผมไม่เคยกำกับเกมมาก่อน แต่บอก เออ พี่ พี่แซคผมเปิดบริษัท เพราะฉะนั้นเงื่อนไขผมขอ ไอ พี เนี้ยมาทำเป็นหนัง Home Sweet Home มัน worldwide มาก แล้วมันก็ขายในยุโรป ขายในหลาย ๆ ประเทศได้ดี มันเหมือนเป็นการการันตีตลาดอยู่บางส่วน คล้าย ๆ เหมือนตอนทำธี่หยดอะครับ มันมี มันคล้าย ๆ เหมือนมี Organic Share มี Mar- Market Share ของมันอยู่แล้วอะ มีกลุ่ม มีกลุ่มเป้าหมายมันอยู่แล้ว ซึ่ง Home Sweet Home ก็เป็นซอสที่ดี และสิ่งที่มันดีก็คือนอกจากไทยแล้วมันต่างประเทศด้วย คือมันครบหมดเลย แล้วก็มันก็ตรงเป้าว่า เออ บริษัทเรา เรา เราอยากจะฮึกเหิมแล้ว เราจะไปลุยตลาดต่างประเทศด้วยอะครับ ซึ่งแต่ก่อนพระนครก็พยายามที่จะไปแต่หนังด้วยเป็น culture local ไทย เขา เขาเลยยังไม่ได้ไป แต่เนี่ยผมบอกว่าเราจะเป็นหนังที่เราพูดเป็นภาษาสากลทั้งหมดนะ แล้วเราก็จะลุย ยกเว้นสแครั่วที่ต่างประเทศน่าจะงงหน่อย ครับ
โอ้แต่ผีใน Home Sweet Home นี่คือเป็นแพ็กเกจแพ็กเกจที่ดีมากนะ
ใช่ครับ ผมรู้สึกว่ามัน มันง่ายที่ ที่เราจะนำเสนอ แล้วก็สามารถที่มันจะไปต่อได้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมก็ลองโยนหินถามทางอะครับว่า เออ เนี่ยจะทำ Home Sweet Home Return ทุกคนก็ว้าวกันหมด ซึ่งผมว่าโอเค งั้นก็แปลว่าเรา เราคิดถูกทางแล้ว เราไปด้วยกัน มีทั้งหนัง มีทั้งเกมด้วย Story เดียวกัน มันน่าจะสนุก
โอ้ความความหวังฝากไว้ที่พี่ครับ <chuckles>
ครับผมลุ้นอยู่ครับ ก็ฝาก thirteen Studio ด้วยนะครับ ก็เป็นบริษัทน้องใหม่นะครับ น่ารักเจียมเนื้อเจียมตัวนะครับ เราก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่เรามุ่งเน้นหนังสยองขวัญนะครับ เราจะทำสิ่งที่เราถนัดอย่างเดียวนะครับ เราคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยจะต้องตอบโจทย์คนดูแล้วให้ เอ่อ วงการหนังไทยเนี่ยมันไปด้วยกันนะครับ จับมือแล้วไปด้วยกัน ขอฝาก thirteen Studio ด้วยนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ